มาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสมา นัสนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ริมคลองนะครับผมริมคลอง เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ย่างไก่นะครับผมเป็นไก่ย่างเกลือครับ วันนี้ผมก็ได้เอาไก่มาจากบ้านนะครับ เป็นไก่นะครับผมได้มาจากบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ย่างไก่กินริมคลองนะครับผม พอดีว่าวันนี้ก็มา กัน สองสามคนนะครับผมมาตีเบ็ดด้วยครับผมก็เลยเอาไก่มาย่างครับผมมาเดี๋ยวผมขอ ก่อไฟก่อนเลยครับ มาทุกคนตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เตรียมถ่านไว้นะครับผม เป็นถ่านนะครับเพราะว่าที่ริมคลองมันก็ มันไม่ค่อยมีฟืนนะครับผมมันค่อยไม่ค่อยมีไม้ก็เลยผมก็เลยเตรียมถ่านมาด้วยครับผมนี่ก็เลยเอาถ่านมาใส่แทนนะครับ อ่าทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาคอยให้ไฟมันเป็นถ่านก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเสียบไก่ แล้วก็ทาเกลือแล้วก็มาย่างกันครับผม มาเดี๋ยวเรามาคอยเลยครับผม มาทุกคนตอนนี้ไฟของผมก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไก่ผมเสียบไม้ก่อนนะครับผม อ่านี่ก็ นี่ก็เป็นไก่ที่ผมเตรียมมานะครับผมจากบ้าน อ่า เดี๋ยวผมจะเสียบ นี่เลยนะครับผมทะลุเลย มันเก่งเลย
เออ
ผู้หญิงเมื่อกี้กับไก่ป่า
นี่นะครับไก่ที่ผม ทำจะย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ย่างอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเกลือทาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมหาเกลือแป๊บนึงครับ นี่นะครับ เกลือผมเตรียมมาแล้วผมจะเอา โรยไก่เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่เกลือผมได้ทาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา จะมาย่างเลยนะครับ มาเรามาย่างเลยนะครับผม มาทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ย่างไก่ผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคอยเลยครับผมว่าจะให้ไก่ ของเราสุกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับผมมาเรามาคอยเลยครับ มาทุกคนตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มจะสุกมากแล้วนะครับผมนี่ นี่ไก่ของเรานะครับ มันก็ <laughs> ไหม้ๆนิดนึงนะครับผม มันก็ยังไม่สุกดีครับผมเดี๋ยวเราจะย่างต่อเลยครับผม มาทุกคนตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะคอยอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มันไฟมันก็แรงครับผมมันก็ไหม้ไหม้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันก็เริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาคอยเลย ว่า จะสุก ตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มด้วยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะคอย คอยไก่สุกนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ มาทุกคนตอนนี้ ผมก็จะทำน้ำจิ้มนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยครับ นี่ครับกระเทียมนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมก่อนนะครับผม ทิ่มกระเทียมก่อนนะครับ มาครับตอนนี้ผมก็ทิ่มกระเทียม นี่แล้วนะครับผมทิ่มกระเทียม เดี๋ยวผมจะใส่พริกนะครับ นี่แล้วก็พริก ใส่พริกด้วยนะครับ นี่นะครับพริก โอเคนะครับเมื่อกี้ใส่พริกเลยผมก็จะใส่น้ำตาลนะครับตอนนี้ผมได้น้ำตาลมา ใส่น้ำตาลนะครับผม น้ำตาลแล้วก็ ใส่เกลือนะครับผมนี่เกลือ แล้วก็มะนาวนะครับผม ใส่มะนาวลงไปนะครับ นี่ครับผมมะนาว
มานะ
นี่ครับน้ำจิ้มของเรานะครับผม เดี๋ยวจะชิมดูนะครับผม อืม
นัวไหม
ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะใส่เกลือนิดนึงนะครับ
หยิบเลนสักตัวดิ
แล้วก็ใส่มะนาวหมดเลยนะครับผม
เราที่ละ
โอเคนะครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมทำเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกินกับ ไก่ย่างเกลือของเรานะครับผมมาเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ มาทุกคนตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะมา ทำการกินกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอลองชิมก่อนนะครับผม นี่นะครับ มันก็ยังร้อนๆนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้ม อืม อร่อย
อร่อย
นี่ครับผม ซึ่งมันยังร้อนอยู่ครับผมเพิ่งเอาลงเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับ นี่นะครับไก่ของเรานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา กินพร้อมๆกันนะครับนี่ก็จะมีพี่ ผมไปหาปลามาเมื่อกี้แล้วก็ น้องคนครับเดี๋ยวเรามากินพร้อมๆเลยครับ มาทุกคนมามากินมา นี่ครับเราจะกินไก่นะครับผม นี่นะครับ นี่ไก่นะครับ นี่น้ำจิ้มของเรานะครับผม อืม นี่นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
เหนียวหนึบหนับ <laughs> อืมรสชาติดีครับ
อันนี้ก็เป็นแร่ธาตุนะครับผม แร่ธาตุมะเร็งนะครับ นี่นะครับ
ต้นไม้ทุกคน
นี่นะครับหนังมันนะครับผม
อืมมากลืดมันไม่ต้องเลย
นี่นะครับผม นี่นะครับนี่ก็เป็นเนื้อออกมันนะครับผม ออกไก่นะครับ มาทุกคนตอนนี้ก็เรากินกันเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็ ไก่ที่เรากินนะครับ
แมงวันเลย
แมงวันตอมนะครับผม เรากินกันเสร็จแล้วนะครับ
เหลือเมนูปลานะครับ
นี่ นี่ก็มาเราก็ย่างปลาด้วยครับผมเราไปหาปลามาเมื่อกี้แล้วก็มีมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวเผานะครับ
บางหอม
อ่าเดี๋ยวลองจิ้มนะครับผม
ร้อน มิดมิด อืม
นี่นะครับมะพร้าวเผานะครับผม น้ำตาลยังนะ
มาน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมนะครับผมเราเอามาเมื่อกี้ไว้กินน้ำ
เราเอามัน
โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรอีกนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เพียงเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ